เห็นเพื่อนๆพูดกันถึง Accessibility Suite คือ Google Talkback มีการอัปเดตมานะครับ ตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมเองก็เอ๊ะแล้วของผมอัปเดตหรือยังเนี่ย ก็ก็เลยเข้าไปสำรวจโดยการเอ่อเข้าไปที่การตั้งค่า Talkback ดีกว่าครับ เปิดเมนู Talkback กันก่อนครับ สาม นิ้วแตะหนึ่งครั้งปุ๊บ
เมนู TalkBack
หรือ หนึ่ง นิ้วลงแล้วเลี้ยวขวานะครับสำหรับคนใช้มือถือระบบปฏิบัติการ Android นะครับผมก็เมื่อเปิดเมนู Talkback ก็ หนึ่ง นิ้วปัดขวาหาเมนู
การตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อการตั้งค่า TalkBack
การตั้งค่า Talkback นะครับให้เจอนะครับ พอเจอแล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
การตั้งค่า TalkBack ตรวจพบข้อความ
อของผมเนี่ยครับเมื่อเข้ามาสำรวจแล้วเดี๋ยวเช็คที่ด้านล่าง
การตั้งค่าขั้นสูง สิบเปิด
อ่า
TalkBack ที่ Play Store เวอร์ชัน TalkBack ปัจจุบัน สิบห้าจุดสอง สิบเจ็ด จาก ยี่สิบเอ็ด
ของผมอัปเดตตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย Talkback ปัจจุบัน สิบห้าจุดสอง นะครับ เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูที่เพจ ตรงนี้จะเป็นเมนูที่เราสามารถกดเข้าไปที่ Play Store แล้วเขาก็จะเปิด Talkback ขึ้นมาให้ใน Play Store นะครับปึ๊บปึ๊บเคาะ เข้าไป
Play Store
พอเข้ามาแล้วปุ๊บ ตอนนี้เราก็
ตัวเลือกเพิ่มเติมการช่วยเหลือพิเศษใน
อ่า
Android Google แอล แอล ซี
นี่ครับก็ตัว Accessibility Suite
ถอนการติดตั้งปุ่ม
เออ
มีอะไรใหม่อัปเดตล่าสุดหกกรัม
เออยังไม่มีนะ ของผมเนี่ยอัปเดตไปแล้ว เท่ากับว่าของผมก็อัปเดตเหมือนกับเพื่อนๆแล้วก็คือ
ถอนการมีอะไรใหม่อัปเดตล่าสุดหกกรัมไก่พอพันจุดสองห้าหกแปดส่วนหัว
ก็อัปเดตเมื่อคือของเขาปล่อยมา หก กุมภาแต่จริงๆก็น่าจะทยอย บางคนก็อาจจะได้อัปเดตเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว บางคนเพิ่งได้อัปเดตหรืออัปเดตโดยไม่รู้ตัวไปนะครับ มีอะไรใหม่ครับเคาะเข้าไป
Google Play Store นำทางขึ้นมีอะไรใหม่
อ่า
TalkBack สิบห้าจุดสอง เพิ่มการรองรับการเชื่อมต่อกับจอแสดงผลอักษรเบรลผ่าน ฮิปซึ่งช่วยให้เชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้ง่ายขึ้น
อืม ก็อาจจะเหมาะกับคนที่มี Braille Display นะครับ มีฟีเจอร์เดียวเลยป่ะเนี่ย
เกี่ยวกับแอปนี้
ไม่มี ไม่มีอย่างอื่นเลย คือเขาเพิ่มฟีเจอร์นี้เข้ามานะครับ เดี๋ยวเราขอ อนุญาตย้อนกลับออกจาก
Play Store
Play Store มาที่เอ่อปึ๊บ
การตั้งค่า TalkBack
อ่ะ มาที่การตั้งค่า Talkback นะครับผมอ่า
ควบจอ คำปรับแต่ง
มาที่ด้านบนนะครับ
แสดง
เรามาดูที
การตั้ง่ค่า TalkBack นำทางขึ้น ฟีเจอร์ใหม่ใน TalkBack หนึ่งจากยี่สิบเอ็ดอยู่ในรายการยี่สิบเอ็ดราย
ฟีเจอร์ใหม่ใน Talkback เพื่อยืนยันกันดีกว่า เพราะ
มีอะไรใหม่อัปเดตล่าสุดหก
อ่า นี่ครับ
นำทางขึ้น ปุ่มฟีเจอร์ใหม่
นี่ครับ
เสียง ส่วนหัว
ฟีเจอร์ใหม่ใน
ฟีเจอร์ใหม่
Talkback ปุ๊บ
ยินดีต้อนรับสู่ TalkBack ที่อัปเดตแล้ว
อ่า ก็ตรงนี้ก็จะยืนยันได้ว่ามีอะไรอัปเดตใหม่มั่ง แต่ก็ได้ข่าวเหมือนกันว่าถ้าผู้ใช้โดยทั่วๆไปที่ไม่มี Braille Display เนี่ยก็อาจจะเออไม่ได้เจอประสบการณ์ฟีเจอร์ลูกเล่นใหม่ หรือผมก็ยังสำรวจไม่ครบเนาะ
You can now connect to Braille displays via Heat. Way to connect to Bluetooth devices. Make sure you have the latest firmware drivers from your manufacturer. Then turn on Bluetooth on your Braille display.
เออ
Go to TalkBack setting. Braille display when turn on use Braille display. Find your device in the devices list. When connect. Learn how to use your Braille display. เสร็จสิ้นปุ่ม
เออก็ทำไมไม่แปลเป็นไทยแฮะตรงนั้นยังแปลเป็นก็พูดง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องของ Braille Display แหละครับ ที่เชื่อมต่อแบบ เอช ไอ ดี เนาะผมเองก็ไม่ได้ใช้ซะด้วยสิ
ปิดโปรแกรมอัดเสร็จสิ้นปุ่มไม่อยู่ในรายการหน้าต่างยินดีต้องการตั้งค่า
อ้าว มีมีหัวข้อเดียวเลยเหรอครับเนี่ย อ้าว
TalkBack
อ้าวเท่ากับว่า
Pixel Launch
ข่าวนี้มาสั้นมากเลยครับเพื่อนๆ Talkback อัปเดตแล้วอัปเดตแล้วใช้งานทั่วไปได้ไหม ยังใช้งานได้โอเคเลยนะครับสำหรับเครื่องที่ได้รับการอัปเดต แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะปล่อยกับทุกยี่ห้อไหม แต่ว่าก็เอาเป็นว่าใครที่ได้อัปเดตก็อัปเดตได้ครับ แต่ว่ามีลูกเล่นใหม่ไหมยังไม่เจอเลยนะครับ แต่ถ้าเดี๋ยวสำรวจมาแล้วเจอลูกเล่นใหม่ๆ เพิ่มเติมจะมาแนะนำกัน แต่ว่าใครที่มี Braille Display อยู่ก็คงจะได้ประสบการณ์ที่ดีขึ้น แต่ผู้ใช้งานที่ไม่มี Braille Display อัปเดตได้ แต่ยังเออก็ใช้งานทั่วๆไปแล้วกัน เดี๋ยวไม่เจออะไรครับ ไปละอืมอัปเดตได้เลยครับ อัปเดตได้อย่างที่เพื่อนๆบอกเลย สวัสดีครับ